สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาแล้วครับวันนี้ 11 ธันวาคมครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับให้เพื่อนๆได้พักผ่อนแล้วก็รอที่จะเตรียมตัวนะครับไปรอลุ้นหวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 นี้นะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้เลขเด็ดนะใครยังไม่รู้จะซื้อเลขเด็ดตัวไหนดีก็สามารถใช้เลขเด็ดในวันนี้นะครับเป็นแนวทางกันได้เลยครับวันนี้นะครับมีเลขเด็ดที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยนะครับในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ฮานอย3รอบครับรอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันจะมีตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปไล่ดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกับเลขเด็ดเลขพิเศษครับงวดวันที่16ธันวาคมนี้งวดสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับใครที่รออยู่จัดไปครับผมแจกเลขเด็ดครบเลยทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวครับ625 250 42 47แล้วก็48ครับจัดไปครับกับเลขเด็ดพิเศษงวดนี้ครับ16ธันวาคม ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้น1รอง7 14 16 18 19 47 67 87 97ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้น2รอง5 20 23 24 27 05 35 45 75ต่อกันที่ฮานอย VIP เน้น0รอง3 01 04 08 09 13 43 83แล้วก็93นะครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครชอบเลขเด็ดตัวไหนก็จดกันเอาไว้ได้เลยครับช่วงเย็นวันนี้ฮานอย3รอบรอลุ้นรอติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ